然全然ไม่เลยถูกต้องค่ะทุกคนทุกคน全然ถูกต้องถัดไป何これ何でしょうこれは何だと思う何と呼びますかอ่านว่าอะไรเมื่อกี้全然ไม่เลยถูกต้องนะคะ อันนี้อีกคำใหม่แล้วคำใหม่แล้วทามานิบางครั้งหรือว่านานๆครั้งนะ บางครั้งหรือนานๆครั้งนะทามานิทามานิทามานินะ บางครั้งหรือว่านานๆครั้ง ถัดไป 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 ถัดไป何これ何ですかมาไม่ใช่มาตะ ไม่ใช่มาตะนะ มาตะแปลว่าอีกครั้ง แต่อันนี้คือมีอะไรเอ่ย มีเต้งๆนะ ออกเสียงเป็น d dog นะ มาดะนะ มาดะ แปลว่ายังนะคะ ถูกต้องค่ะ ยังนะคะ ยัง ถัดไป สังเกตดีๆนะ มีเต้งๆกับมีเต้งๆนะ ห้ามพลาดนะ โดคิโดคิ โดคิโดคิ